อ่ากินครับผมกินก่อน ก่อนเดินทางเข้ามาลาวแล้วเดินทางได้ กินแล้วชื่นใจมาก หาอร่อยกินของข่อยได้เจ้า
ค่ะก็ถึงวันไหน
มีตำรวจว่าเราลืมไปเดี๋ยวตำรวจ โอ้ ร้านกันแตกโอ้ร้าน ใส่ขายเคส <laughs> โทรศัพท์กันแตก กระจก มามาเช่าห้องแถวนี้ปะ ร้านแม่น้อยเปิดแซบโอ้ร้านนั่นเนี่ยแม่น้อยเปิดแซบ ประสาทบดไปกินร้านนั้นแหละ เรามากิน ตั้งใจตั้งรถมากินซื่อๆเนี่ยแหละมากินไงกินให้มันคุ้ม ก็บอกคุ้มปานนั้นหรอกมาบุกบ้านเมืองเขา น้องบอกให้ไปหาไปทันไปสักเดียวไว้มาวันหลัง มาข่าวแค่ กี่นี่แม่นคนบอกข่าวแค่ อืม ตะเข็บมีจอบกี่อัน ตะเข็บมีจอบกี่อัน จอบจอบ จอบปักจอบปักเสียมเนี่ย
จอบ
เออเออ
โต๊ะอะ ไม่ได้
มีกี่อัน สิไปลักมาสักอันดอก
ตั้งไหน
บักจอบบักเสียมจะมาถางหน้าบ้าน
โอ้ มัน ตอนนี้มันที่แบบว่าเขาใช้เป็นแบบหินมากกว่า
อืมเออ
แต่ว่าใจเห็นว่าปลูกแล้วหัวมันอ่ะเขาไปเอาไว้ เราไม่ยอม
ไปอีกวันนั้นก็จะซื้ออยู่
ไป แต่ว่าทำไมทุกวันนี้น่ะเขาทำเป็นด้าม
เขาก็เชื่อมมาไม่ให้มันแข็งแรงเนาะ
ก็หนัก เออไม่เอง
ก็แม่หลาเหล็กกับไม้เจ้าลองเอาเหล็กฟาดหัวเจ้ากับเอาไม้ฟาดหัวเจ้าอันไหนมันจะนั่นกว่ากัน
เราใจคนเดินมาเข้าไปซื้อเฮ็ดงานเดียวมัน
เออ รับ
บ่ไหว
จำ
ยกมันแต่แต่ยกนี่นะ ยกด้ามมันจะ เลยมันยังไงมันก็เก่า
ทำเลใกล้ตัวเมืองโอ้ขายดิน
เอาไม่
หาเมียอยู่แถวนี้ก่อนหน้า โอ้บอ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 ไปอยู่โน่นเหรอโอ้ต้องไปอยู่แต่
ก็ว่า มันที่ว่ามันเป็นเด็กมันจะจะว่าดี มันจะเด็กแบบว่า
เออ
ว่าไม่เอาที่นั่นก็ต้อง เอาไปใช้
ว่าจะผ่าน
แล้วแล้วด้ามมันก็ไม่หนักไงก็จะคิดว่ายกแต่ละครั้งมันก็เหนื่อย
อ๋อ
อันนี้รู้แต่ ด้ามมันจะหนักเนี่ย
อืม
แต่ทุกวันนี้ก็อย่างว่าแหละมันก็เป็นไปตาม งานนะเขาก็ใช้ดาบเป็นเล็กครับ แล้วทำไมนะถ้าเกิดแล้วเป็นเล็กกว่า
เอาใครว่าจะเอาเด็กตันมาปัดเจ้า
เออตายก็ดี
โอ้ยซึ่งว่ามาว่าวแท้ก็เอาเหล็กพวงตัวนอเอาแป๊บเอาอย่างเอาเหล็กตันมาก็จะบ
อาตามันยังตาว่า
มาสร้างว่าแท้ ขนาดเหล็กบางแค่เด็กหนักเอฟเหล็กพวงจะตายไปด้วย
อย่าง หัวคุณ
เออเดี๋ยวก็ ปรับหน้าดินหน้าบ้านนั่นแหละ ไอ้ข้างบ้านนั่นแหละ ไปทางนี้ก่อนนะไปทางไหนวะ ลองเด็กมันไม่โผล่เดี๋ยววะ ไปทางนี้นะโผล่เดี๋ยววะเคยอีกร้อยเมตร
บาง ส่วนบาง
เข้าแรกบริษัทเสลาวกันนามาก่อนไปทางนี้ไปทางไหนวะอยากรู้ โอ้โอ้
มันพ่อมันพอ
เอาเป็นอย่างบ่พอเติมมาสองลิตรปันโอ้สองลิตร
คนนี้
เอาตัวเมืองมันกินอยู่แล้ว โอ้บ้านใหญ่ๆโตๆทั้งนั้น จากไปงานในคนที่มั่วตัวขนาดคือดอก
อารับจ้าง
แม่หาเจ้าหารับจ้างเกี่ยวข้าวแล้วก็กลับบ้าน หาเงินกลับบ้านโอ้แบ่งที่ขายบอกตรงนี้เนี่ย เออมาทำงานตรงนี้นะโอ้ฝรั่งดูฝรั่งครับ <laughs> โอ้ ออกกำลังกายนะมาออกแต่เป็นแจ้งแจ้งปันนี่โอ้
จะไม่ว่าพ่อ
ห้องแถวให้เศร้ามาเศร้า สองพันห้าร้อยตารางเมตร แต่ร้านใหญ่ๆอยู่
ถ้าเราไม่ได้
อืม
เราก็จะแย่
แน่ละ แต่คิดว่าตัวเองหอมแต่คิดว่าตัวเองเน่า ร้านขายยา
มัน มันมันมัน มันทอด มันก็เป็น ถ้าเราไม่ ไม่ทางว่าเรา
อืม
ไม่ตก ไม่กว่า เราก็
สามสิบนาที นี่นะอุ้ยมีจุกลาน คิดว่าลาน
ใกล้ว่าให้เมย์เป็นเพื่อน
เอ้ยค่อยเดินดู ตลาดอย่างไรเนี่ย ไม่ ว่าแม่นตลาดที่มาวะ ว่าตลาดที่เรามาเด้วันนั้นเด้ แม่นบ่เอาคือโผล่ทางนี้ได้แม่นบ่
ที่ข่อยซื้อข้าวซื้อหมดหนึ่ง
แม่นบ่ แม่นอยู่ดอกตลาดนั้นแหละใช่ป่ะ
ข่อยซื้อข้าวซื้อหมด
บ่แม่นบ่แม่น เดินดูตลาดเด้ เรามาถ่ายคลิปก็เดินดูตลาดหน่อยเด้ มีคนเก็บเงินบ้าล่ะแถวนี้น่ะ โอ้
อยากก็บอกว่า
โอ้มีคนเก็บเก็บอยู่ เดี๋ยวดูมันบ่แม่นตลาดนั่นเดี๋ยวจะกินขนมมีอย่าง ตลาดทุกบ่อนมีที่เก็บโลดเงินนะ ตลาดใหญ่วะ บ่แมนโอเคไปเดินดูให้เขาเก็บนั่นเออ เออ โอ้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  จอดได้บ่ตรงนี้บ่ เท่าไหร่ สามบาท โอ้ย